Moon on the beach.
บอกกับหมิวยังไปได้มั้ย อยู่กับหมูก่อนคืนนี้ทูไนท์ รู้ดีว่าตัวหมูน่ารำคาญ แต่ที่หมูพยายามเพราะจะ fuck ใช่มั้ย แม้ว่าได้คุยเป็นเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่มั้ย เพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และแคร์แบร์ที่ให้ไปหมิวยังเก็บไว้ใช่มั้ย
บอกกับหมิวยังไปได้มั้ย อยู่กับหมูก่อนคืนนี้ tonight รู้ดีว่าตัวหมูน่ารำคาญ แต่ที่หมูพยายามเพราะอยาก fuck ใช่มั้ย แม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่มั้ย เพลงรักยังไม่ทันได้ใช้แล้วแคร์แบร์ที่ให้ไปหมิวยังเก็บไว้ใช่มั้ย
ฝากความคิดถึงให้กับหมิวคนนี้ ah เผื่อหมิวได้ยินเพลงนี้ รู้อยู่แก่ใจว่าต้องโดนหมิวทิ้ง แต่หมูก็ไม่ได้คิดว่าจะไวขนาดนี้ ทรงหมูดูโง่แล้วก็ยังมีขี้ตาแค่หน้าสิวธรรมดาที่หมิวทำเจ็บจี๊ด รู้ดีแหละว่าหมิวอยากทิ้ง แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะไวขนาดนี้ หมูก็ไม่รู้ว่าหมิวคิดอะไรอยู่ เพราะว่าหมิวเริ่มชราแล้วหมิวเริ่มจะหัวงอก หมิวเลือกจะเมินแล้วให้หมูลืมไปก่อน ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าหมูคิดถึงใครอยู่ หมิวมาทิ้งกันง่ายๆ ah หีสักนิดยังไม่ให้ ah พูดถึงกี่ทีหมูก็เศร้าเพราะจู๋ยาวเท่าคนเก่าที่หมิวรักยังไม่ได้ มันยังไม่ใกล้ แต่ก็ยังดีได้ระบายไปกับ beat เพราะความเงียบของคนเรามันเป็นเรื่องปกติ คิดถึงหมิวโดยไม่ต้องดัดจริต ชอบเวลาที่หมูยิ้มฟันก็เหลืองปกติ เหมือนโดนไอออกเข้ามาสั่งแยกชก โดนพันด่าทำหมูช้ำแล้วฟก เพื่อนผมอาจจะมองหมิวเป็นนางแม่มดแต่สำหรับหมูแล้วหมิวคนรักแรกพบ
บอกกับหมิวยังไปได้มั้ย
อ่า
อยู่กับหมูก่อนคืนนี้ tonight รู้ดีว่าตัวหมูน่ารำคาญ แต่ที่หมูพยายามเพราะอยาก fuck ใช่มั้ย แม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่มั้ย เพลงรักยังไม่ทันได้ใช้แล้วแคร์แบร์ที่ให้ไปหมิวยังเก็บไว้ใช่มั้ย บอกกับหมิวยังไปได้มั้ย อยู่กับหมูก่อนคืนนี้ tonight รู้ดีว่าตัวหมูน่ารำคาญ แต่ที่หมูพยายามเพราะอยาก fuck ใช่มั้ย แม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่มั้ย เพลงรักยังไม่ทันได้ใช้แล้วแคร์แบร์ที่ให้ไปหมิวยังเก็บไว้ใช่มั้ย
หลังจากเลิกคุยหมูก็ยังส่องตอนนั่งขี้ ยังเห็นหมูดิ้นไปพาเบิ้ลหันสเปะสปะในตอนที่ได้เห็นหมูเพ้อเหมือนตายทั้งเป็นยอมรับว่าโง่ครั้งนี้เต็มๆทั้งหมดที่ร้องไม่ได้ตั้งใจแค่ปั่นนะครับติ sorry หมูล็อบบี้คือว่าตอนที่เลิกคุยทุกอย่างมันก็นัวไปหมด หมูบอกทุกอย่างแม่งลวนในวันโลหมูก็เป็นแค่ตัวตลกที่ไม่มีโอกาสแก้ตัว เดี๋ยว move on เองหมิวไม่ต้องสอนดีกว่า แล้ววิธีหลังจากนี้เรียกว่าหมูปีศาจวันที่ออฟบอกมีพบแล้วก็ต้องมีจากแอบเสียดายที่หมูเลี้ยงน่าจะเย็ดมึงดีกว่า แค่รู้สึกเงียบหมูขอโทษทีเลิกครั้งนี้หมูโง่จริง หลังต่อจากนี้ให้หมูโชคดี แม้ว่าตอนที่มีเธออยู่รู้สึกโคตรดี เพราะว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หวังว่าสักวันหมูจะกลับมาเจอ เพลงนี้หมูเขียนให้เธออยากจะโกรธกันก็ได้แต่อย่าเกลียดกันเลย
Ah, sorry. Movie.